ขายง่ายมากเนาะ
สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับ
ขายแพง
กับรายการร้ายสาระ
ก็ไม่ซื้อ อืม ขายถูกเขาก็ว่าของแต่ว่าของไม่ดีใช่
นะฮะ รายการที่จะมา
ให้แม่งไปเลยฟรีๆรู้เรื่องเป็นไง
หาเรื่องมาโม้นะฮะให้แฟนคลับได้
ตีโตท่านหายทุกวันนะ
ชมได้ฟังกันนะฮะ
เท่าไหน
โอเคนะครับรายการร้ายสาระก็เป็นรายการเกี่ยวกับ เครื่องรางของขลังพระเครื่องของวัตถุโบราณต่างๆนะฮะ โอเคนะฮะวันนี้เรามาดู พระสมเด็จ พระสมเด็จพิมพ์ นั่งบัวนะฮะหรือพิมพ์ฐานบัวนั่งบัวนั่นแหละนะฮะ จากการที่ไปเขี่ยกองประคองชีพมานะฮะ ทีแรกเห็นมันก็ ดูเก่าดีนะฮะดูเก่าดูพิมพ์มีความ คมชัดลึกนะฮะ ลักษณะพระก็ดูสวยงามนะฮะ ทีแรกเห็นแวบแรกเนี่ย เดานะฮะ <laughs> ตั้งสมมุติที่เดาขึ้นมานะฮะ เดาว่าเป็นของหลวงพ่อกวยนะวัดโฆสิตารามนะฮะ แต่พอกลับมาถึงบ้านนะฮะมาค้นหา ข้อมูลนะฮะปรากฏว่า ไม่ใช่ของหลวงพ่อกวยเลยอ้าว <laughs> ยุ่งละทีนี้นะฮะก็เลย สืบค้นต่อไปนะฮะ นี่แหละครับการที่เราไปเดินสนามพระเครื่องนะฮะเราอาจจะ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยนะฮะมีข้อมูลแบบพระบางอย่างมันก็ไม่ได้ รับความนิยมแพร่หลายเราก็อาจจะไม่ได้เห็นบ่อยนะฮะเราก็จะไม่รู้เลยนะฮะแต่ พิมพ์ทรงเนื้อหานะฮะถูกตาต้องใจก็ต้องจับเก็บกลับมาด้วยราคา3 องค์ร้อยนะ <laughs> จัดเก็บกลับมาด้วยราคา3 องค์ร้อยติดมือมานะฮะ ปรากฏว่า ไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้เลยนะฮะ นะฮะนี่ฮะลักษณะพิมพ์เนื้อหาแต่ดูเก่านะฮะดูเก่าดูมีอายุเป็นพระที่ดูมีอายุดูเก่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ ทีนี้ก็พอค้นข้อมูลค้นไปค้นมาอ้าวพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ลอดช่องสิงคโปร์ <laughs> นะฮะ ก็ ปรากฏว่านะฮะปรากฏว่า พระพิมพ์นี้นะฮะ ก็เป็นหนึ่งพิมพ์นะฮะเป็นหนึ่งพิมพ์ในชุด เป็นหนึ่งพิมพ์ในชุด พระผงนะฮะวัดเกาะลอยนะฮะจังหวัดระยองอำเภอเมืองจังหวัดระยองไหมถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ประวัติการสร้างก็สร้างประมาณราวๆปี 2514 นะฮะ ด้วย คณาจารย์หรือเกจิ สายระยองชลบุรีประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ หนึ่งในนั้นที่ร่วมปลุกเสกก็ที่มีชื่อเสียงก็ที่เรารู้จักกันทั่วประเทศก็คือหลวงปู่ทิมนะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จังหวัดระยองนั่นแหละฮะร่วมปลุกเสกนะฮะในพิธีนี้นะฮะเป็นพิธีใหญ่นะฮะ ราวๆปี 2514 ก็ถือว่าเป็นพระที่เคลียร์มาก็ มาค้นหาตั้งนานก็พอมีกำลังใจขึ้นมาอีก ครั้งหนึ่งนะฮะ อาจจะเป็นพระที่เราไม่ที่ผมเองก็ไม่ค่อยได้เห็นนะฮะในสารระบบก็มันก็ คนก็ไม่ค่อยนิยมหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะฮะแต่ก็โอเคก็พอดูแล้วก็ ถ้านะฮะที่เราค้นข้อมูลมาเนี่ย เป็นประวัติที่จริงนะฮะก็ถือว่าเราโชคดีไปนะฮะในส่วนของ พระชุดพระผงวัดเกาะลอยนะฮะ ส่วนพุทธคุณนะฮะเคยก็บอกว่าเด่นน่าจะเด่นไปทาง เมตตามหาลาภนะฮะ โชคลาภ ค้าขายนะฮะ ก็ใครที่ เขี่ยดูเขี่ยกองเผื่อเจอนะฮะก็ลอง <laughs> ก็ลองจำพิมพ์นี้ไว้นะฮะเผื่อเจอนะฮะก็ถ้าราคาไม่แพงก็เก็บได้เลยนะฮะเป็นพระดีที่ น่าจะมีอนาคต ไกลอันสดใสนะฮะ ก็ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆนะฮะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม